สวัสดีผู้ชมทุกท่าน มีเหรียญประกาศรับซื้อ ให้ราคาสูงนะครับ จะเป็นปีอะไรนั้น เดี๋ยวค่อยว่ากัน นะครับ ขออธิบายประวัติ โดยย่อ ด้านหน้ากลางเหรียญก็จะมีภาพพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่เก้า ด้านหลัง มีรูป เจดีย์วัดเชียงใหม่ เหรียญที่ผมประกาศรับซื้อนี้เป็นเหรียญ จะต้อง มีคุณสมบัติอย่างไร นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบาย ภายหลังนะครับ มีผู้ชมหลายท่านนะ นำเหรียญมาขายให้แล้วก็ตรวจเช็คดู เหมือนกัน นะครับ ก็เราก็เอาบ้างนะ ถ้าเหรียญที่เราต้องการบางทีก็ออกไปข้างนอก ไป รับซื้อนะครับมานัดพบ ลูกค้า แล้วเราก็ตกลงราคากัน นะครับถูกใจเราก็ซื้อ นะ บางทีก็ถูกใจบางทีก็ไม่ถูกใจนะครับไม่ถูกใจหมายความว่าไม่ไม่ตรงสเปค <laughs> ที่เราต้องการนะผู้ชม ดูแล้วโอ้โห เหรียญ แบบทั่วไปนะผู้ชม เออถ้าเป็นเหรียญแปลกๆเหรียญแบบปั๊มซ้อนหรือว่าพระเศียรเอียงหรืออะไรเงี้ย พระเศียรตรงเงี้ย เออ พอรับได้นะ แต่นี่เป็นเหรียญแบบปกติธรรมดาทั่วไป ไม่มีราคานะผู้ชม มีอยู่ทั่วไปนะพอหาได้นะครับผู้ชมแต่เหรียญที่ผมต้องการรับซื้อนี้คือ เป็นเหรียญที่ มีความพิเศษและแปลก นะครับ หวังว่าผู้ชมคงเข้าใจนะ แต่ผู้ชมมีเหรียญตรงตามที่ผมต้องการนะครับ จ่ายไม่อั้นนะ สมัยนี้นะครับผู้ชม ราคารับซื้อเหรียญนะ ในเรื่องราคานะก็พูดยากนะ บางทีเท่าไหร่อาจารย์มาถามเรา ไม่รู้จะตอบยังไงนะผู้ชม <laughs> ไม่ไม่รู้จะทำ อ๋อจะบอกว่าแปดสิบบาท สี่สิบบาทสามสิบบาทเนี่ยมันเหรียญที่ไม่มีราคานะผู้ชม เดี๋ยวนี้สมัยนี้เหรียญเงินร้อยสองร้อยนะไม่มีใครอยากได้นะ เออ ผมว่าขายไปเถอะนะผู้ชม เหรียญน่ะ ร้อยหนึ่งเจ็ดสิบแปดสิบมันก็เหรียญแบบเราเก็บไว้ทำไมอ่ะ มันไม่มีประโยชน์อ่ะ เออสู้ดีเราก็ปล่อยทิ้งไปแล้วก็ปล่อยให้คนอื่นเขาเราเก็บไว้ทำไม เออ เนี่ยไม่รู้จะยังไงอ่ะ ราคาเออบางทีเราไม่ไม่ไม่กล้าที่จะบอกนะว่าเออ ร้อยหนึ่งเอาไหมสองร้อยเอาไหม น้อยไปหรือเปล่าผู้ชม ผมว่าไม่น้อยนะ เออเงินหายากนะสมัยนี้ มันก็ยังไงอ่ะสมควรนะสมควรกับสำหรับเหรียญที่มีนะ เออเว้นแต่ว่าเหรียญสมัยรัชสมัยเก่าๆรัชกาลที่ห้า เหรียญเนื้อเงินอะไรเงี้ยเออผมไม่ว่านะ อย่างนั้นราคาแพงแน่นอน แต่นี่เหรียญแบบทั่วไป อ่ะสองร้อยห้าสิบบาทเอาไหม ยี่สิบบาทเอาไหม โอ้ไม่รู้จะนำเสนออย่างไร ไม่มีใครอยากได้นะผู้ชม เออ ขายไปเถอะ อ่ะเรามาเข้าเรื่องเหรียญกันดีกว่านะผู้ชม ที่จะนำเสนอ เหรียญที่ประกาศรับซื้อนะครับ จุดสังเกตเหรียญที่มีราคาแพง ห้าหมื่น บาท ดูตรงที่ ฐานปอปลา นะครับแล้วก็ฐานเลขสี่ จะชิด เขาเรียกว่าอะไรนะผู้ชม ดอกไม้หรือเปล่านะโดยเหรียญปกติธรรมดาทั่วไปแล้วนะผู้ชมจะห่าง แต่เหรียญนี้ชิด เหรียญนี้มีความพิเศษและแตกต่าง จึงมีราคาสูง ห้าหมื่น บาทติดต่อไปนะครับ ในกรณีเอารูปภาพลงใน เฟซบุ๊ก กรุณา เน้นภาพให้คมชัดนะครับ ง่ายในการพิจารณา แบบเหรียญปั๊มซ้อนก็เอานะครับ แต่ ยกตัวอย่างเช่น เหรียญปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เป็นเหรียญห้าสิบสตางค์นะครับจะต้องปั๊มซ้อนให้ชัดเจนแบบนี้ เหรียญที่ปั๊มซ้อนนำเสนอนะครับจะต้องมีภาพคมชัด และซ้อนใหญ่ด้วยไม่ใช่เป็นเงานะ อ่าถ้า ตรงตามที่เราต้องการ จะติดต่อไป ผู้ชมเห็นไหมครับ สังเกตที่ หัวปลาปลา จะปั๊มซ้อนใหญ่นะครับแล้วก็ ท้ายหลังรอเรือด้วยนะครับ จะมีเงาซ้อนนะครับ เหรียญต่างประเทศ ก็รับนะครับแต่จะต้องปั๊มซ้อนให้ชัดเจน ภาพคมชัด นะครับ หวังว่าผู้ชมทุกท่านเข้าใจตามกันนะครับ อ่าเรากลับมาเข้าเรื่อง เหรียญกันดีกว่านะครับผู้ชม ผู้ชมสังเกตตรงข้อความนะครับคำว่าภูมิพลอดุลยเดช จะชิด พระบรมรูปเห็นไหมครับคำว่าภูมินะครับจะชิด แล้วก็ชอช้าง จุดชิดใกล้นะครับแล้วก็รอเรือคำว่ารัฐแล้วก็เลขเก้าไทยนะครับจะชิด พระบรมรูป โดยเหรียญปกติธรรมดาทั่วไปแล้วนะครับจะห่าง วันนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วนะครับผู้ชม ไว้พบกันในวิดีโอหน้าในครั้งต่อไป อย่าลืมกดติดตามช่องนะครับสมาชิกใหม่ จะได้ไม่พลาดวิดีโอ ใหม่ที่เราเอาลงนะครับ ฝากทิ้งท้ายนะครับสมาชิกทุกท่าน ต้องขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม ดีเสมอมา ดูแลสุขภาพ ทั่วหน้านะครับเป็นห่วง นะครับในช่วงนี้ วันนี้ขอลาผู้ชมทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ